เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง Money Manager โดยมีสมาชิกทั้งหมด ดังนี้
Money Manager การจัดเรื่องเงินเพื่อให้เรามีเงินออมนั้น สามารถทำได้โดยหลายวิธี ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการบันทึกรายรับรายจ่าย หรือใช้โปรแกรมรายรับรายจ่ายที่มีประสิทธิภาพ ซึ่ง Money Manager ก็เป็นหนึ่งในแอปที่ตอบโจทย์อย่างมาก อีกทั้งแอป Money Manager ยังเป็นแอปรายรับรายจ่ายที่ถือได้ว่าเป็นบริการโหลดแอปฟรีอีกด้วย Money Manager ช่วยให้เราเห็นถึงภาพรวมของการใช้จ่ายได้ดียิ่งขึ้นทั้งนี้ การควบคุมรายจ่ายให้เป็นระบบจะช่วยให้เรามีเงินเก็บออมมากขึ้นได้อย่างมีนัยสำคัญ จุดเด่น หนึ่ง สรุปค่าใช้จ่ายรายวัน รายสัปดาห์ และรายเดือนได้ สามารถดูความเปลี่ยนแปลงของบัญชีทรัพย์สิน และรายรับรายจ่ายผ่านกราฟ สอง บันทึกช่องทางการจ่ายได้ เช่น เงินสด บัญชี บัตรเครดิต เป็นต้น สาม ตรวจสอบสถิติค่าใช้จ่ายตามหมวดหมู่ และความเปลี่ยนแปลงของค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนผ่านข้อมูลที่บันทึกได้ทันที
ปัญหา ผู้คนส่วนใหญ่นั้นขาดความรู้ ความสามารถในการบริหารการจัดการเงินได้ไม่ดีเท่าที่ควร ทำให้ไม่สามารถวางแผน หรือจัดการเงินได้อย่างเป็นระบบ อีกทั้งยังมองไม่เห็นภาพรวมทั้งรายรับและรายจ่าย เราจึงเล็งเห็นว่าการใช้แอปพลิเคชัน Money Manager สามารถช่วยผู้คนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องการบริหารการจัดการเงินได้ การแก้ไขปัญหา แอปพลิเคชัน Money Manager นี้มีความสามารถในการจัดการเงินดังนี้ หนึ่ง สามารถช่วยในการจัดการเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายได้ สอง ได้รู้แหล่งที่มาที่ไปของเงินในบัญชี สาม มีกราฟสรุปเงินเข้าออก ที่ใช้ไปในแต่ละเดือนอย่างละเอียดและชัดเจน สี่ สามารถควบคุมรายรับรายจ่ายให้เป็นระบบ ช่วยให้เรามีเงินออมมากขึ้น ห้า ช่วยอำนวยความสะดวกในการจัดการบัญชี และสินทรัพย์ของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ หก สามารถวางแผนทางการเงินได้อย่างสะดวกสบาย และง่ายดายมากขึ้นค่ะ
สรุปผลสัมฤทธิ์ เป้าหมายที่คาดว่าจะได้รับ ผู้คนสามารถทำบัญชีรายรับรายจ่ายได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาในการบันทึกลงในสมุด มีเงินเก็บสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ไม่มีปัญหาเรื่องการหมุนเงินไม่ทัน และวางแผนจัดสรรเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์ที่ได้ ผู้คนทำบัญชีรายรับรายจ่ายได้อย่างง่ายดาย สะดวกทุกที่ทุกเวลา มีเงินเก็บออมทรัพย์มากขึ้น สามารถควบคุม ทบทวน ติดตามค่าใช้จ่ายได้อย่างรวดเร็ว และเห็นภาพรวมการใช้จ่ายในรูปแบบของกราฟแผนภูมิได้อย่างชัดเจนมากขึ้น ทำให้เราสามารถจัดแบ่งสัดส่วนเงินส่วนตัวได้อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ สามารถโอนยอดระหว่างบัญชีทรัพย์สินได้ ทำให้การจัดสรรทรัพย์สินส่วนบุคคลและธุรกิจเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นยังสามารถจัดงานจัดการเงินเดือน ประกัน เงินออมประจำ และเงินกู้ได้อย่างง่ายดาย โดยการตั้งค่าการโอน และรายการทำซ้ำอัตโนมัติ อีกทั้งยังประหยัดเวลาในการนั่งทำบัญชีรายรับรายจ่ายด้วยตัวเอง รับรู้รายละเอียดที่มาที่ไปของเงินที่เข้ามาหรือออกไปได้อย่างชัดเจน
พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ